ก็ วันนี้ร้านเค่งติ้นใช่ไหมคะขนมตัวที่เด่นเลยเนี่ยก็จะเป็นขนมเต้าซ้อนะคะเต้าซ้อเนี่ยถ้าเราเรียกทับศัพท์เนี่ยก็คือเต้าซ้อเปียะก็คือกล่องนี้นะคะเต้าซ้อเปียะนะคะก็จะมีไส้หวานไส้เค็มนะคะแล้วล่าสุดไส้ใหม่ที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นไส้เผือกนะคะ
อืม อืม
เต้าซ้อเนี่ยมันจะเป็นแป้งมันจะต่างกับขนมเปี๊ยะทั่วไปตรงที่ว่าขนมเต้าซ้อเนี่ยนะคะเปลือกเนี่ยมันจะต้องอบให้กรอบมากกว่า นะคะ ให้กรอบมากกว่าแล้วทีเนี้ยตัวแป้งเนี่ยต้องอบให้บางกรอบมากถ้าเกิดว่า อบไม่สุกเนี่ยไม่ใช่เต้าซ้อแล้วเต้าซ้อเปี๊ยะเราเนี่ยจะคล้ายกับที่สิงคโปร์กับปีนัง
อ๋อ
เพราะว่าตัวเต้าซ้อเปี๊ยะเนี่ยของเราเนี่ยมาจากฝูเจี้ยนนะคะหรือว่าฮกเกี้ยนคน Phuket ส่วนใหญ่ ใน Phuket เนี่ยเป็นคนจีนฮกเกี้ยนหมดนะคะ
อ๋อ
ก็จะมาจากฝูเจี้ยนหมดแล้วก็คนที่สิงคโปร์ปีนังเนี่ยก็จะเป็นคนฮกเกี้ยนคล้ายกับเราเพราะฉะนั้นขนมที่สิงคโปร์ปีนังเนี่ยจะคล้ายกับเราเลยแล้วตัวเต้าซ้อเปี๊ยะเนี่ยนะคะก็จะมีที่สิงคโปร์กับปีนังเท่านั้นแหละค่ะคือจะคล้ายกับเราถ้าเป็นเปี๊ยะที่อื่นนี่ก็จะเป็นเปี๊ยะคนละแบบแป้งคนละแบบกันถ้าเปี๊ยะจริงๆเนี่ยจะต้องแป้งบางเป็นชั้นนะคะแล้วก็อบให้กรอบอะค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะอันนี้ค่ะคือเต้าซ้อนะคะ
อืม มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะขนมมีมอเล่านะคะมอเล่ามอเล่าอยู่ค่ะ พอเอามอเล่าไปกินให้ไปกินนะ